ท็อป ห้า การเซ็นสัญญาที่ดีที่สุดของพรีเมียร์ลีกซัมเมอร์นี้
ฤดูกาลนี้
พรีเมียร์ลีกยังยืนหนึ่งในโลกฟุตบอลอีกแล้ว เพราะซัมเมอร์ที่ผ่านมาสโมสรต่างๆ ทุ่มงบรวมกันทะลุ สามพัน ล้านปอนด์ ใช่ครับ สามพัน ล้าน และแน่นอนว่าตัวเต็งอย่างลิเวอร์พูลก็จัดทั้งเวียสอิซักเอกิติเกแต่เดี๋ยวก่อน
เต็ม
พวกเขาจะติดท็อป ห้า ดีลที่ดีที่สุดไหม มาดูอันดับจากฟุตบอลทรานสเฟอร์สกัน อันดับหนึ่งนิกโวลเทมาเดอร์ เจ็ดสิบห้า ล้านยูโร สตุตการ์ดสู่นิวคาสเซิล นิวคาสเซิลเสียนักล่าประตูตัวเก่งอย่างอีซักไป แต่ไม่สะทกสะท้าน เพราะพวกเขาดึงโวลเทมาเดอร์หอกเยอรมันร่างยักษ์หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
หนึ่ง
เซนเข้ามาแทน ตอนแรกหลายคนมองบนว่าเฮ้ยแพงเกินไปไหมวะ
แทน
แต่พี่ใหญ่คนนี้ตอบกลับด้วยผลงานสุดโหดยิงไปแล้ว
ยิง
สี่ ลูกใน เจ็ด เกมแม้ลีลาจะไม่พลิ้ว
เกม
แต่โวลเทมาเดอร์ยิงได้ และนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด แฟนสาลิกาบอกเลยไม่ได้เท่ แต่แม่งโคตรคม อันดับ สอง มาร์ตินซูบิเมนดี้ เจ็ดสิบ ล้านยูโรโซเซียดัดสู่อาร์เซนอล อาร์เซนอลได้ของดีครับ หลังเจ้าตัวปฏิเสธลิเวอร์พูลมาครั้งหนึ่ง แต่สุดท้ายก็อดใจไม่ไหว ย้ายมาอยู่กับปืนใหญ่ในปีนี้ การมาของซูบิเมนดี้ช่วยให้แดนกลางของอาร์เซนอลนิ่งสุดๆ เดแคลนไรซ์ได้ดันขึ้นไปเล่นเกมรุกมากขึ้น แถมช่วยเบาแรงโอเดกาที่บาดเจ็บบ่อย ตอนนี้ปืนใหญ่ขึ้นจ่าฝูงเรียบร้อย และหลายเสียงบอกว่าดีลนี้อาจเป็นจิ๊กซอว์สุดท้ายก่อนแชมป์อันดับ
และ
สาม โมฮัมเหม็ด กูดุส หกสิบสามจุดแปด ล้านยูโร เวสต์แฮมสู่สเปอร์ส ใครว่ากูดุสจะดับในลอนดอนเหนือ บอกเลยคิดผิดหลังย้ายจากเวสต์แฮมมาอยู่สเปอร์ส ฟอร์มของไก่เดือยทองพุ่งทะยานทันตาเห็น ตอนนี้รั้งอันดับ สาม ของตาราง ตามหลังอาร์เซนอลแค่ สอง แต้ม ดาวเตะทีมชาติกาน่าคนนี้ยิงแล้ว แอสซิสต์ก็มือทอง แถมเป็นจอมปั้นเกมตัวท็อปของลีกตอนนี้พูดได้คำเดียวว่าท็อปสี่มีเขาอยู่เบื้องหลังแน่นอน
พูด ท็อป
อันดับ สี่ ชูอัลเปโดร หกสิบสามจุดเจ็ด ล้านยูโร ไบรตันสู่เชลซี จากเด็กเก่าวัตฟอร์ดที่ใฝ่ฝันอยากกลับลอนดอน กลายเป็นตัวหลักของเชลซีภายในไม่กี่เดือน พาทีมคว้าแชมป์สโมสรโลกตั้งแต่ยังไม่ทันได้ตั้งตัว ซัดไปแล้ว สาม ลูกในรายการนั้น และในพรีเมียร์ลีกตอนนี้ยิงอีก สอง แอสซิสต์อีก สาม กลายเป็นแสงสว่างใหม่ของถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ที่แฟนสิงห์บลูส์พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าของจริงไม่ต้องโชว์เยอะ อันดับ ห้า แจ็คกรีลิชยืมตัวแมนซิตี้สู่เอฟเวอร์ตัน ปิดท้ายด้วยการคืนชีพของชายชื่อแจ็คกรีลิชจากตัวสำรองที่หลงทางในเรือใบ มาเป็นไอคอนของเอฟเวอร์ตันที่แฟนๆ รักหัวปักหัวปั๊มตอนนี้กรีลิชจัดไปแล้ว สี่ แอสซิสต์ยิงประตูแรกให้ทีมได้สำเร็จ เกมล่าสุดถึงขั้นยิงดับพาเลสในช่วงทดเวลา แฟนทอฟฟี่พูดเลย แจ็คของเรากลับมาแล้ว ห้า ดีลนี้พิสูจน์เลยว่าพรีเมียร์ลีกไม่ได้แค่ซื้อตัวแพง แต่บางคนคือซื้อมาถูกที่ถูกเวลาและตอบโจทย์สุดๆ ส่วนใครจะเป็นดีลแห่งปีของจริง คงต้องรอดูตอนจบซีซั่น แต่ที่แน่ๆ ตอนนี้พวกเขากำลังเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ทีมตัวเองอยู่แน่นอน